การถือกำเนิดของขงจื่อได้เปลี่ยนแปลงวิถีการดำรงชีวิตหลายประการในหน้าประวัติศาสตร์จีน อาทิเช่น เป็นครั้งแรกที่มีการสอนโดยไม่แบ่งชนชั้น เปิดให้การศึกษากับชาวบ้านทั่วไป โดยไม่ได้เจาะจงเฉพาะราชนิกูล หรือตระกูลสูงศักดิ์เท่านั้น จนทำให้ท่านได้รับการยกย่องเป็นบรมครูจอมปราชญ์ผู้หนึ่ง ยังไม่นับรวมถึงการให้นิยามการศึกษาที่เน้นการนำคุณธรรมความรู้มาดำเนินในชีวิตมากกว่าการท่องบนตำรา การปรับปรุงจัดเรียบเรียงบรรทัดฐานทางจริยธรรมดนตรีที่ใช้กันมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์โจวจนกลายเป็นการวางรากฐานทางวัฒนธรรมและจารีตประเพณีให้กับชาวจีนมาช้านาน สิ่งที่สำคัญคือคำสอนของขงจื่อเป็นการสอนให้นำเอาคุณธรรมหลักการปกครองมาปรับใช้กับรูปแบบของการใช้ชีวิตในโลกไม่ว่าจะเป็นคุณธรรมอันพึงมีระหว่างบิดากับบุตรกษัตริย์กับขุนนางสามีกับภรรยาพี่กับน้องและเพื่อนกับเพื่อนว่าควรจะประพฤติปฏิบัติเช่นไรเพื่อให้ความสัมพันธ์แต่ละขั้วของมนุษย์ในสังคมดำเนินไปอย่างสอดคล้องกับหลักจริยธรรมและคุณธรรม เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นในคลิปนี้ทาง Topsaradee TV จะพาทุกคนไปรับชมขงจื่อปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์จีน แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมกันอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ขงจื่อเกิดวันที่ 27 ค่ำเดือน 8 เมื่อปีที่ 551 ก่อนคริสตศักราชตรงกับวันที่ 25 กันยายนจึงถือวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของขงจื่อ บิดาของขงจื่อมีนามว่าสู่เหลียงเฮ่อเป็นทหารที่มีพละกำลังมหาศาลเคยสร้างคุณความดีในสมรภูมิดังนั้นจึงถูกแต่งตั้งให้เป็นขุนนางเล็กๆในอำเภอแห่งหนึ่งส่วนมารดาของขงจื่อมีนามว่าเหยินเจียงจ๋ายเป็นสตรีผู้เพียบพร้อมด้วยนารีสมบัติและปัญญาสมบัติ แต่หลังจากทั้งสองได้แต่งงานกันเนิ่นนานก็ยังไม่มีบุตรไว้สืบสกุลดังนั้นจึงไปขออธิษฐานขอบุตรจากเทพารักษ์ที่ภูเขาหนีชิว ด้วยเหตุนี้บิดาจึงตั้งชื่อให้ขงจื่อว่าชิวฉายาจงหนีตามชื่อภูเขาหนีชิวที่ไปขออธิษฐานนั่นเองครับ ขงจื่อสูญเสียบิดาเมื่ออายุเพียง3 ขวบดังนั้นท่านจึงใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวกับมารดาเพียง2 คน ด้วยเหตุที่ท่านต้องลำบากและเห็นความเหนื่อยยากของมารดาตั้งแต่วัยเยาว์ดังนั้นท่านจึงถูกปลูกฝังให้มีความรอบคอบและความอบอ้อมเป็นอุปนิสัย เมื่อครั้งที่ขงจื่ออายุได้15 ปีร่างกายของท่านมีความแข็งแรงสูงผิดคนทั่วไปทั้งนี้เพราะบิดาของท่านก็เป็นคนรูปร่างสูงใหญ่นั่นเองแต่ท่านไม่เพียงมีร่างกายอันสูงใหญ่เท่านั้นหากแต่มีปณิธานอันยิ่งใหญ่ที่จะขอภาคเพียรบำเพ็ญให้เป็นวิญญูชนให้จงได้ ขงจื้อนับเป็นอัจฉริยะบุคคลที่เพียบพร้อมด้วยคุณสมบัติของนักบู๊ทุกประการ แต่ดูเหมือนชีวิตของท่านจะมีความอาภัพไม่น้อย เพราะต่อมาท่านต้องสูญเสียมารดาในวัยเพียงแค่ 17 ปีเท่านั้น เรื่องนี้นับว่าได้สร้างความเสียใจให้กับขงจื้ออย่างที่สุด ขงจื้อเลี้ยงชีพด้วยการเป็นข้าราชการชั้นผู้น้อยในแคว้นหรู ทำหน้าที่เป็นเจ้าพนักงานดูแลคลังเสบียงและเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ นอกจากนี้ด้วยอุปนิสัยที่ใฝ่รู้ท่านจึงมุ่งมานะหมั่นศึกษามาโดยตลอด เมื่อครั้งอายุ 20 ปีกว่า ก็สนใจเกี่ยวกับการเมืองการปกครอง มักถกปัญหาและให้ข้อคิดเห็นเกี่ยวกับบ้านเมืองแก่บรรดานักปกครอง จนได้รับการยกย่องให้เป็นผู้รอบรู้และสันทัดในนิติธรรมเนียม ขงจื้อเป็นบุคคลที่รักการอ่านเป็นที่สุด ผู้คนต่างยกย่องสรรเสริญในความรอบรู้ของท่าน แต่ท่านกลับถ่อมตนว่าหาได้มีความสามารถแต่อย่างใด ท่านเป็นคนที่เน้นการศึกษาให้มีความรู้แบบบูรณาการ ดังนั้นวิชาหลักที่ท่านใช้ถ่ายทอดจึงประกอบไปด้วย วิชาจริยธรรม วิชาคีตศาสตร์ วิชาการยิงธนู วิชาการบังคับม้า วิชานิรุกติศาสตร์ วิชาการคำนวณ และลักษณะการเรียนรู้ของท่าน ท่านจะไม่จำกัดการเรียนรู้แต่เฉพาะในตำราเพียงอย่างเดียว แต่หากท่านจะมีความอ่อนน้อมขอความรู้ต่อผู้อื่นอย่างไม่ถือตัวอยู่ตลอดเวลา เมื่ออายุได้ 30 ปี ขงจื้อได้รับการยกย่องและมีชื่อเสียง เนื่องจากบ้านเมืองในยุคฉุนชิวและจานกัวขณะนั้น จีนแตกแยกเป็นก๊กเป็นเหล่าต่างๆ ขงจื้อและลูกศิษย์ลูกหาจึงออกเดินทางไปเยือนรัฐต่างๆ ด้วยหวังว่าจะมีผู้ปกครองรัฐรับฟังหรือเชื่อถือในคำสอนของตน แม้ว่าเจ้าผู้ปกครองรัฐต่างๆ ต่างต้อนรับและให้เกียรติขงจื้อกันเป็นอย่างดี แต่ก็ไม่มีผู้ปกครองรัฐคนไหน รับขงจื้อเป็นที่ปรึกษาหรือขุนนางชั้นผู้ใหญ่ ครั้งหนึ่ง ขงจื้อและนันกงจิ้งสู ซึ่งเป็นลูกศิษย์ได้ร่วมเดินทางไปยังลั่วหยาง ครั้นถึงเมืองลั่วหยางก็รีบเข้าคารวะเล่าจื่อเป็นอันดับแรก ท่านได้ขอความรู้จากเล่าจื่อมากมาย ซึ่งการเยือนเล่าจื่อในครั้งนี้นับเป็นจุดพลิกผันสำคัญในชีวิตของท่าน ครั้นขงจื่อได้กล่าวอำลา เล่าจื่อได้มอบโอวาทให้กับขงจื่อดังนี้ว่า พ่อค้าที่ชาญฉลาดจะอำพรางของดีไว้หลังร้าน จนดูเหมือนมีสินค้าดาดฉันใด อันวิญญูชนผู้มีคุณธรรมอันประเสริฐ อิริยาบถก็จะดูเหมือนผู้โง่เขลา ไร้ความสามารถฉันนั้น ดังนั้นเจ้าจึงพึงละความผยอง ความทะนง จิตเห่อเหิม และกิเลสให้สิ้นไป เพราะสิ่งเหล่านี้ล้วนหาได้มีคุณต่อเจ้าไม่ สิ่งที่ข้าจะกล่าวกับเจ้าก็คือเพียงเท่านี้แล ขงจื่อรู้สำนึกในพระคุณของเล่าจื่อยิ่งนัก หลังจากกลับถึงแคว้นหลู ท่านยังรู้สึกทึ่งในสติปัญญาอันล้ำลึกของเล่าจื่ออยู่มิคลาย ดังนั้นท่านจึงเตือนในใจตนเองอยู่เสมอว่าจะต้องยิ่งวิริยะในการเรียนรู้และน้อมนำในคำสอนของเล่าจื่อไปปฏิบัติอย่างจริงจัง ขงจื่อเป็นคนที่มีความสุขุมกับอุปนิสัยที่อ่อนน้อมถ่อมตน และขยันศึกษาเรียนรู้วิชา ผู้คนจึงให้ความเคารพนับถือท่านอย่างมากมาย ท่านมักเตือนใจสานุศิษย์อยู่เสมอว่าควรหมั่นเพียรทบทวนในความรู้ที่ร่ำเรียนมา เช่นนี้จะสามารถเพิ่มพูนความเข้าใจในสิ่งใหม่ๆได้อย่างมากมาย นับตั้งแต่ท่านทำงานด้านการศึกษาเป็นต้นมา ผู้คนที่ทราบกิตติศัพท์ต่างทยอยมาขอศึกษาวิชาความรู้จากท่าน การที่ท่านสามารถประสบผลสำเร็จในการศึกษาได้เช่นนี้ เหตุก็เพราะท่านไม่เคยรู้สึกเหน็ดเหนื่อยกับการศึกษา อีกทั้งยังไม่เคยรู้สึกเบื่อหน่ายกับการประสิทธิ์ประสาทวิชา แต่ท่านไม่เพียงแต่ให้ความสนใจต่องานด้านการศึกษาเท่านั้น หากแต่ยังให้ความสนใจต่องานการเมืองอย่างมากด้วยเช่นกัน สำหรับผู้คนในสมัยนั้น บัณฑิตผู้คงแก่การเรียนต่างหวังที่จะได้รับราชการเพื่อใช้วิชาความรู้ของตนให้เป็นประโยชน์ต่อแผ่นดิน ซึ่งขงจื่อก็มีปณิธานในข้อนี้อย่างแรงกล้า เพราะท่านเล็งเห็นว่ามีเพียงการรับราชการเท่านั้น จึงจะสามารถสานอุดมการณ์แห่งสันติภพให้ปรากฏ ดังนั้นท่านจึงเดินทางไปแสวงหาโอกาสที่เมืองฉี ซึ่งแต่เดิมท่านต้องการสร้างความฝันของท่านให้เป็นจริงที่แคว้นหลู แต่ด้วยเกิดเหตุสงครามกลางเมืองขึ้น ดังนั้นท่านจึงไปแสวงหาโอกาสที่แคว้นฉีแทน ณ ที่นั่นท่านได้รับการทาบทามจากเกาเจ้าจือให้เข้าเฝ้าเจ้าแคว้นฉีจิงกง ครานั้นฉีจิงกงได้ทรงถามความรู้การปกครองจากขงจื่อ ขงจื่อกราบทูลว่ากษัตริย์ต้องทรงให้เป็นดั่งกษัตริย์ ขุนนางต้องให้เป็นดั่งขุนนาง บิดาต้องให้เป็นดั่งบิดา บุตรต้องให้เป็นดั่งบุตร การตอบเช่นนี้มีนัยว่าแต่ละฝ่ายพึงปฏิบัติตามหน้าที่ที่ตนมี พยายามช่วยเหลือเกื้อกูลให้สังคมอยู่เย็นเป็นสุข ครั้นสังคมอยู่เย็นเป็นสุขแล้ว ประเทศชาติจึงจะอยู่ในสถานะที่มั่นคง การปกครองจึงจะอยู่ในระบอบอย่างสถาพร สำหรับคำกราบทูลนี้ ฉีจิงกงทรงรู้สึกปลาบปลื้มพระทัยเป็นที่สุด พระองค์ทรงเข้าใจว่ากษัตริย์ไม่ทรงตั้งพระทัยในการปกครอง ขุนนางไร้ความจงรักภักดี บิดาสิ้นความอารี บุตรไร้ซึ่งความกตัญญู แม้สังคมจะเพียบพร้อมด้วยโภคทรัพย์อันอุดม แต่ยังสามารถบริโภคได้อีกยาวนานสักเท่าไหร่นั้น ก็ยังเป็นเรื่องที่น่าสงสัยอยู่ และนับแต่นั้นมา ฉีจิงกงก็ทรงให้ความไว้วางใจพระทัยต่อขงจื่อมากเป็นพิเศษ ครั้งหนึ่ง ฉีจิงกงทรงมีพระประสงค์ที่จะประทานศักดินาที่ดินแถบหนีชีให้ขงจื่อ แต่อุปราชเหยียนอิงได้กราบทูลคัดค้านว่าคำสอนที่ขงจื่อได้สอนมาแต่ต้น เป็นสิ่งที่ไม่สามารถนำมาใช้ในการปกครองแผ่นดินได้ เพราะมีความละเอียดซับซ้อน ผู้คนจึงไม่อาจเข้าถึงได้โดยง่าย การปฏิบัติจึงมีความไม่สะดวกอย่างมากมาย หากปล่อยให้ขงจื่อนำมาเผยแพร่ในแคว้นฉีแล้ว ไม่เพียงแต่จะไร้ประโยชน์เท่านั้น หากยังมีโทษเสียอีกด้วย อนึ่ง ผู้คนเหล่านี้มักได้แต่สอนผู้อื่น หากแต่ไม่เคยกวดขันตนเอง จึงทำให้มีอุปนิสัยที่หยิ่งผยอง ไร้คนอยู่ในสายตา ดังนั้นจึงไม่อาจทำงานร่วมกับใครได้ คำกราบทูลของอุปราชเหยียนอิ่งในครั้งนี้ได้ผลเป็นที่สุดนับแต่นั้นมาฉีจิงกงก็เริ่มทรงไม่ไว้วางใจขงจื่อเหมือนเช่นเดิมอีก แม้ภายนอกจะยังทรงให้ความเคารพขงจื่อเป็นปกติแต่ก็ไม่ได้สอบถามถึงความเห็นในการปกครองบ้านเมืองเหมือนเช่นเคยขงจื่อได้อาศัยอยู่ในแคว้นฉีเป็นเวลา3 ปีแม้ว่าจะได้รับการต้อนรับอย่างดีก็ตามแต่อุดมการณ์แห่งสันติธรรมกลับไม่เป็นที่ยอมรับจากเจ้าแคว้นฉีและขุนนางท่านจึงตัดสินใจเดินทางจากแคว้นฉีไปในที่สุด และในเวลานี้สถานการณ์ภายในแคว้นหลูเริ่มเข้าสู่ความสงบสุขอีกด้วยเพราะหลูติ้งกงเริ่มทรงเข้าใจขงจื่อมากขึ้นดังนั้นขงจื่อจึงได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้ว่าเมืองจงตูและเนื่องด้วยขงจื่อมีผลงานอันดีเลิศหลูติ้งกงจึงทรงแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งโยธาธิบดีและตุลาธิบดีตามลำดับนั่นเองครับ หลังจากที่ขงจื่อดำรงตำแหน่งตุลาธิบดีได้ไม่นานก็สามารถบริหารแคว้นหลูจนเข้มแข็งแต่ก็ทำให้แคว้นฉีที่มีอาณาบริเวณติดต่อกับแคว้นหลูรู้สึกวิตกกังวลใจอย่างยิ่งหลีฉีซึ่งเป็นเสนาบดีแห่งแคว้นฉีจึงกราบทูลแผนการให้ฉีจิงกงแต่งราชทูตไปเจริญสัมพันธ์ไมตรีกับแคว้นหลูแต่หวังผลจะใช้วิธีการทูตสยบแคว้นหลูให้อ่อนน้อมต่อแคว้นฉีให้จงได้ ครานั้นหลูติงกงทรงรับข้อเสนอและทรงแต่งตั้งให้ขงจื่อเป็นผู้ช่วยส่วนพระองค์ในพิธีเจริญสัมพันธ์ไมตรีขงจื่อกราบทูลว่าแม้จะเป็นการเจริญสัมพันธ์ไมตรีก็จริงแต่อย่างไรก็ควรมีกำลังทหารเข้าสนับสนุนอีกแรงหนึ่งจึงจะเหมาะเพราะการยุทธที่ต้องมีการทูตสนับสนุนฉันใดการทูตก็ควรมีการยุทธสนับสนุนฉันนั้นดังนั้นภารกิจจึงจะสามารถสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีหลูติงกงก็เห็นชอบในความเห็นนี้จึงทรงมอบหมายให้ขงจื่อเป็นผู้ดำเนินการทั้งหมด เนื่องด้วยขงจื่อได้ทำการวางแผนอย่างรัดกุมแคว้นหลูจึงสามารถประสบความสำเร็จในพิธีการทูตโดยไม่ได้เสียเปรียบต่อแคว้นฉีเลยและการเจริญสัมพันธ์ไมตรีครั้งนี้ได้ยกฐานะของแคว้นหลูในเวทีระดับชาติขึ้นอย่างมากมายส่วนชื่อเสียงกิตติคุณของขงจื่อก็ลือลั่นไปทั้งปฐพี ถึงแม้ว่าแคว้นหลูจะประสบชัยชนะอย่างงดงามในเวทีทางการทูตก็จริงขงจื่อก็ไม่ได้พอใจในผลงานเพราะท่านตระหนักดีว่าการทำให้แคว้นหลูดำรงสถานะที่มั่นคงโดยถาวรแล้วจะต้องกำจัดความเหลื่อมล้ำทางอำนาจที่ถูกผูกขาดโดย3ตระกูลใหญ่ลงให้จงได้ดังนั้นท่านจึงบัญชาการทัพเข้าถอนกำแพงเมืองตระกูลจี้ชุนและตระกูลฉุนให้ต่ำลงหากแต่ละเว้นเมืองของตระกูลเหมิงชุนไว้ในตอนนั้นเมืองหลูจึงเริ่มเข้าสู่สภาวะปกติการบริหารบ้านเมืองเริ่มดำเนินไปอย่างมีระเบียบผู้คนเปี่ยมด้วยศีลธรรมอันดีงามจนแม้แต่ของตกริมทางก็ไม่มีใครเก็บผู้คนทำธุรกิจการค้าไม่ทุจริตเอารัดเอาเปรียบ จนผู้คนต่างแคว้นที่สัญจรไปมาต่างมีความรู้สึกว่าตนจะมีความปลอดภัยได้เฉพาะที่แคว้นหลูเท่านั้น ในยามวิกาลก็ไม่ได้วิตกกังวลเรื่องโจรผู้ร้ายชาวบ้านต่างสามารถหลับสบายโดยไม่ต้องปิดหน้าต่างประตูก็ได้ แม้ว่าขงจื่อจะดำรงตำแหน่งสูงสุดถึงตุลาธิบดีที่มีอำนาจราชทัณฑ์ก็จริง แต่ท่านก็ไม่ได้เห็นด้วยกับการลงทัณฑ์หากแต่คิดว่าการใช้กฎหมายลงทัณฑ์กับประชาชนเพียงอย่างเดียว ประชาชนก็จะมีความกระด้างจนไม่รู้ละอาย แต่หากอบรมสั่งสอนด้วยระบบจริยธรรมแล้ว ประชาชนจะมีความรู้สึกสำนึกละอาย คดีความก็จะคลี่คลายหายไป แม้ว่าขงจื่อจะสามารถพิพากษาคดีอย่างยุติธรรมได้ก็จริง แต่ท่านก็คิดว่าการบริหารบ้านเมืองที่ดีที่สุด ก็คือการบริหารจนไม่ให้เกิดคดีความจึงจะถือว่าประเสริฐที่สุด เนื่องด้วยขงจื่อบริหารรัฐหลูให้เข้มแข็งได้เวลาไม่นาน ดังนั้นจึงถูกรัฐข้างเคียงอิจฉาเป็นธรรมดา โดยเฉพาะอย่างยิ่งรัฐฉีที่มีอาณาเขตติดต่อใกล้ชิดกับแคว้นหลูมากที่สุด ครั้งนั้นรัฐฉีจึงใช้กลยุทธ์ยุให้แตกแยกโดยคัดเลือกสาวงามหลายสิบนาง และม้าดีอีกจำนวนหนึ่ง ส่งไปเป็นบรรณาการให้กับเจ้าแคว้นหลู นับแต่เจ้าแคว้นหลูทรงรับบรรณาการเหล่านั้น เจ้าแคว้นหลูก็ไม่ได้ทรงสนใจต่อกิจการบ้านเมืองอีก ซ้ำยังทรงห่างเหินไม่เคารพขงจื่อเหมือนเช่นเคย ด้วยเหตุนี้ขงจื่อจึงลาออกจากราชการ และพาเหล่าลูกศิษย์ท่องเที่ยวไปยังแคว้นต่างๆ โดยเดินทางไปยังแคว้นเหวย แคว้นจิน แคว้นฉง แคว้นเฉิน และแคว้นฉู เป็นเวลานานถึง 14 ปี หลังจากต้องเร่ร่อนยังต่างแดนเป็นเวลานานถึง 14 ปี ในที่สุดท่านก็ได้เดินทางกลับสู่บ้านเกิดอีกครั้ง ในตลอดระยะเวลา 14 ปี ที่ต้องลำบากตรากตรำได้ทำให้ท่านรู้สึกเสียดายเวลาที่สูญเปล่าไป โดยไม่ได้สร้างสรรค์โลกแห่งสันติภพตามที่ท่านปรารถนา ตอนนี้ท่านไม่อยากคาดหวังกับงานการเมืองอีกแล้ว หากแต่ท่านจะทุ่มเทกับงานการศึกษาที่ท่านเริ่มเห็นความสำคัญเสียมากกว่า ขงจื่อได้แบ่งลูกศิษย์ตามความสามารถของแต่ละคนเป็น 4 หมวดใหญ่ โดยมีศิษย์ที่เป็นเลิศใน 4 หมวดวิชานี้อยู่ 10 ท่านคือ หมวดคุณธรรม มีเหยินหุย หยันป๋อหนิว หยันหยง หมินจื้อเฉียน หมวดการเมืองมี จือหลง และหยันฉิว หมวดวาทศิลป์มี จือกง และใจหวอ หมวดวรรณกรรม มี จือเชีย และจืออิ๋ว แม้ว่าขงจื่อจะทำการแบ่งเช่นนี้ก็ตาม แต่ความเป็นจริงท่านจะปูคุณธรรมให้เป็นพื้นฐานที่ศิษย์ทุกคนจะต้องปฏิบัติตาม ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการเมือง การทหาร การต่างประเทศ หรือวรรณกรรม ก็ล้วนต้องมีคุณธรรมเป็นพื้นฐานในการเรียนรู้ทั้งสิ้น ขงจื่อมีวิธีการสอนที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว คือท่านจะสอนตามลักษณะนิสัยของแต่ละบุคคล โดยเฉพาะเรื่องการศึกษาจะต้องเน้นที่การปลุกกระตุ้นให้รู้จักคิด ดังนั้นท่านจึงมักเลือกหาโอกาสที่เหมาะสม คอยเตือนสติลูกศิษย์อยู่ตลอดเวลา แต่หากศิษย์ไม่มีความกระตือรือร้นในการศึกษาหาความรู้แล้ว ท่านก็จะไม่ทำการสอนอีกต่อไป เพราะหากผู้ศึกษาร่ำเรียนไม่มีการใช้ความคิดที่เป็นของตนเองแล้ว แม้ว่าจะถ่ายทอดความรู้ให้มากเท่าใด ก็จะไม่มีประโยชน์ใดๆทั้งสิ้น ขงจื่อมักปลูกฝังทัศนะให้มีความวิริยะภาคเพียรในการเรียนรู้อย่างไม่เหน็ดเหนื่อย ท่านไม่ชอบคนที่พอใจสิ่งที่มีและไม่ยอมขวนขวายเพื่อพัฒนาตนเอง ดังนั้นหากท่านเห็นศิษย์เริ่มหย่อนยานต่อการเรียนรู้ ท่านก็จะทำการตำหนิติติงให้มีความขยันขันแข็ง ทั้งนี้ท่านให้ความสำคัญกับการทบทวนความรู้เก่าที่เคยเรียนมาเป็นอย่างยิ่ง เพราะการทบทวนสิ่งเก่าจะทำให้ได้ความรู้สิ่งใหม่ และผู้ทำเช่นนี้ได้ก็คู่ควรแก่การเป็นครูบาอาจารย์สอนผู้คนได้แล้ว สิ่งที่ท่านเน้นเป็นอย่างมากในคำสอนของท่านก็คือ ความกตัญญูต่อบุพการี ขณะเดียวกันท่านก็มักสนับสนุนให้คบหาปราชญ์เมธา เพื่อจะได้มีกัลยาณมิตรที่คอยเกื้อหนุนจุนค้ำให้คุณธรรมได้พัฒนา วิธีการอบรมสั่งสอนลูกศิษย์ของท่านก็คือการปฏิบัติตนให้เป็นแบบอย่าง อ่อนน้อมถ่อมตน อบรมวิชาให้สอดคล้องตรงตามจริต เน้นการกระตุ้นให้มีความคิดอ่าน ด้วยเหตุดังนี้ จึงทำให้ท่านเป็นอัจฉริยชนอันเป็นที่ยกย่องสรรเสริญตราบจนปัจจุบัน ท่านรู้สึกหนักใจที่ท่านไม่มีอำนาจบริหารบ้านเมืองในการผลักดันสิ่งที่กัดกร่อนประเทศชาติให้พ้นไป ดังนั้นท่านจึงได้อาศัยสื่อจากหนังสือประวัติศาสตร์ชุนชิวมาประกาศกิตติคุณของผู้มีคุณธรรม และทำการเปิดเผยพฤติกรรมอันชั่วร้ายของเหล่าคนถ่อยที่คอยบ่อนทำลายชาติบ้านเมืองให้รู้ยำเกรง หนังสือประวัติศาสตร์ชุนชิวจึงเป็นหนังสือที่ทรงคุณค่าเล่มหนึ่งของจีนในปัจจุบัน ในส่วนผลงานวรรณกรรมของท่าน ท่านยินดีรับฟังข้อติติง และอนุญาตให้ผู้อื่นร่วมแก้ไขได้อย่างเปิดเผย หากแต่หนังสือประวัติศาสตร์ชุนชิวเท่านั้น ที่ท่านไม่ยอมให้ใครร่วมวิจารณ์ หรือร่วมแก้ไขปรับปรุง แม้แต่อักษรเดียวอย่างเด็ดขาด จนแม้แต่จือเชียและจืออิวซึ่งเป็นศิษย์เอกที่เชี่ยวชาญด้านวรรณกรรมก็ไม่ได้ยกเว้น จึงเห็นได้ว่าท่านให้ความสำคัญต่อหนังสือประวัติศาสตร์ชุนชิวนี้มากเพียงใด ท่านกล่าวว่า สิ่งที่ทำให้ชนรุ่นหลังเข้าใจข้าได้ก็คือหนังสือชุนชิว และสิ่งที่ทำให้ชนรุ่นหลังด่าว่าข้าได้ก็คือหนังสือชุนชิวนี้เช่นกัน เพราะหน้าที่การรวบรวมประวัติศาสตร์ในอดีตความจริงเป็นพระราชกิจของพระเจ้าแผ่นดินโดยตรง แต่เหตุที่ขงจื่อละเมิดกฎข้อนี้ทั้งนี้เพราะต้องการปราบพวกเราทรชนที่รู้ยำเกรงนั่นเองครับ ขงจื่อเป็นผู้กระจ่างในอุปนิสัยของมนุษย์ได้เป็นอย่างดี ท่านกล่าวว่าสำหรับเรื่องหนึ่งๆหากถึงคราวรู้ก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงที่จะทำได้แล้วค่อยทำยังไม่สู้เป็นการทำโดยให้ความสมัครใจเสียดีกว่า หรือจะให้ดีคือควรทำโดยความสำราญใจนั้นเป็นดีที่สุด ดังนั้นจะทำสิ่งใดก็ควรบ่มเพาะให้เกิดความรักต่อสิ่งที่จะทำให้ได้เสียก่อน และวิถีที่จะบ่มเพาะให้เกิดความรักต่อสิ่งที่ทำก็คือการศึกษาในคัมภีร์ฉือจิงและคีตศาสตร์ นี่จึงเป็นเหตุที่ทำให้ขงจื่อได้ให้ความสำคัญต่อวิชาเหล่านี้หนักหนา ขงจื่อไม่เพียงแต่ภาคเพียรในการศึกษาคัมภีร์ฉือจิงและคีตศาสตร์เท่านั้น หากท่านยังมุ่งมั่นศึกษาคัมภีร์ระพีจันทร์แห่งพระเจ้าจูเหวินหวัง และนำไปใช้ในงานศึกษาของท่านอีกด้วย ท่านได้สร้างผลงานทางด้านนี้อย่างน่ายกย่อง จนกลายเป็นวรรณกรรม ปรัชญาอันมีค่าที่สืบต่อตราบจนปัจจุบัน และสิ่งเหล่านี้ก็คือคุณูปการที่ขงจื่อได้รังสรรค์ไว้กับวงการวรรณกรรมและการศึกษาอย่างใหญ่หลวง เมื่อครั้งที่ขงจื่ออายุได้ 60 กว่าปี บุตรชายของท่านขงหลีก็ถึงแก่กรรม ต่อมาศิษย์โปรดของท่านคือเหยียนหุยรวมถึงใจหวอและจื่อหรูก็ได้ถึงแก่กรรมในเวลาต่อมา ดังนั้นในช่วงประชิมวัยของท่านจึงเป็นช่วงเวลาที่ขมขื่นทรมานอย่างมิอาจสรรหาคำใดมาบรรยาย ขงจื่อได้ถึงแก่กรรมเมื่ออายุ 73 ปี เหล่าลูกศิษย์ได้นำร่างของท่านฝังที่ริมแม่น้ำฉือฉุยทางทิศอุดรของเมืองฉีฝูแห่งมณฑลฉันตง ภายหลังที่แห่งนี้ได้มีชื่อว่าขงหลิน อันเป็นสถานที่ที่ผู้คนต่างไปสักการะบูชาอย่างไม่ขาดสาย ขงจื่อได้มุ่งมั่นกับงานด้านการศึกษาเป็นเวลานานถึง 40 กว่าปี ได้ประสบกับความทุกข์ยากลำบากมากมาย มีลูกศิษย์ทั้งสิ้น 3,000 กว่าคน และในบรรดาลูกศิษย์เหล่านี้มีผู้แตกฉานใน 6 วิทยาอยู่ 72 ท่าน และแม้ว่าท่านจะได้อำลาจากเราไปไกลแล้วก็ตาม แต่คุณธรรมความดีของท่านก็ยังคงเป็นอมตะให้เราได้ศึกษาเล่าเรียนตลอดไป ถ้าข้อมูลตรงไหนมีข้อผิดพลาดหรือตกหล่นไป ทางเราก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรา และเพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรา แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ